เพิ่งมาร่วมกิจกรรมครับผมร่วมสนุกครั้งแรกครับ
เก้าสิบเก้า ค่ะ
ได้เบอร์ดีมาก lucky number ก็เบอร์สิบสามสิ
เข้าร่วมทุกปีครับเรื่อยๆครับบูบี้ดีกว่าครับ
ที่หนึ่งแน่นอนครับ
วันนี้ต้องน่าสนุกมากๆเลยค่ะ สู้ๆ
พร้อมไหมวันนี้
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมมากเลยเนาะที่หนึ่งแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ขอให้ทุกคนปลอดภัย
กับเรื่องสวัสดิภาพก็แค่นั้นแหละ
ยังดูเส้นทางนะคะไม่แน่ใจว่าจะหลงหลงหรือเปล่าเนี่ยยังงงๆอยู่เลยค่ะ
เคยแข่งครั้งแรกเลย
สู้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 
วันนี้น่าจะสนุกครับทุกปีครับก็มาร่วมนะครับก็ปีนี้ก็อีกปีหนึ่งที่ยินดีครับนี่มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญให้โรงเรียนด้วยครับ
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งผมคงไม่มา
ดีใจนะครับได้มาร่วมกันกิจกรรมของที่นี่นะครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับ
ทุกคนสู้สู้
วันนี้เอาที่หนึ่งแหละครับถ้าเกิดได้ก็ดีครับ
วันนี้เตรียมพร้อมค่ะชื่อทีมว่านุ้ยเต็งหนึ่งค่ะ
สู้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 
โดยปกติเวลาเราแข่งแล้วค่อนข้างจะเครียดนิดนึงครับอ่าเราก็เลยคิดกันใหม่ว่าเดี๋ยวเราขับไปตามจุด checkpoint แล้วก็ไปรอที่โรงแรมเลยครับ
เก้าสิบห้า ครับเน้นสนุกครับเน้นเข้าร่วม
เอาที่หนึ่งแน่นอน
เต็มที่ค่ะวันนี้
เล่นทุกปีครับพร้อมอยู่แล้วครับ
วันนี้เอาที่หนึ่งค่ะ
ผมมาถึงองครักษ์แล้วบ้านเกิดจากที่จะต้องอยู่บ้านคนเดียวเดินตอนนี้ออกมาได้มีได้มีความสุขมากๆ
ส่งภาพปริศนาไปแล้วค่ะสุภาษิตยังสนุกอยู่ค่ะ
ปวดหลังครับ
ตอนนี้แยกองครักษ์แล้วครับปั๊มปตทจุดหมายที่ซีแรกของเราครับ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงปตทครับองครักษ์สู้ๆพวกเราสู้ไหม
ถึงนครนายกแล้วค่ะสนุกมากค่ะ
เติมพลังเป็นไก่ทอดค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงเอเดนฟาร์มนครนายกแล้ว
สนุกครับ
ได้แต่ไม่ค่อยมากครับไม่ค่อยสนับแต่ก็สนุกครับ
เดี๋ยวต้องวัดกันตอนจบนะคะ
ก็สนุกดีครับผม
บรรยากาศดีมากครับ เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยครับแรลลี่สนุกครับ
คะแนนเหรอ
รอบรอบนี้ได้เต็มแน่นอน
อากาศดีอากาศเย็นมากค่ะ
ก็ขับมาแบบมึนๆเหมือนกันนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
ดีค่ะเย็นค่ะ
มาปล่อยปลาค่ะ ปรับสภาพน้ำให้ให้ให้ปลามันได้ปรับรับสภาพก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะได้อยู่ได้ค่ะ ดอนบอสโก